สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังรับชมช่องคนสวนคนไร่เนาะครับเนาะครับมื้อนี้บ่าวเจตจะพาพี่น้องมาเบิ่ง การปลูก ถั่วลิสงเนาะครับเนาะ
อืมถั่วลิสงผสมกับ
พอเราจะแซมแซมไปกับร่องข้าวโพดเลยนะครับพี่น้องเป็นการใช้พื้นที่ เตรียมแปลงเตรียมดินเที่ยเดียวนี้ได้ผลประโยชน์สองต่อเลยนะครับพี่น้อง
อันเดียวกัน
ก่อนอื่นก็ไปทำความรู้จักกับคุณพ่อเพิ่นเนาะครับเนาะ
อืม
สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับ
ครับแนะนำตัวนะครับ
อ่า เออพ่อใหญ่แอดทั่วดกกันเนี่ยจำได้เคยเคยออกมาหั่นน่ะ
อ่าครับ พ่อแอดเนาะครับเนาะ
เออพ่อใหญ่แอด
ครับพิกัดสวนเฮาอยู่ไสเนาะพ่อ
เออ อยู่อุดมสุขซอยสามอำเภอ
ซอยสามอำเภอเนาะครับเนาะ
เออ
ครับในรอบนี้พ่อก็ได้เฮ็ดเฮ็ดข้าวโพดแซมกับต้นถั่วลิสงเนาะพ่อเนาะ
อืมแต่แปลงนี้ถอนไปแล้วเก็บไปแล้วข้าวโพดแปลงนี้
ครับ แปลงนี้ข้าวโพดขายแล้ว
ขายแล้ว
ครับอืม
ก็เหลือแต่พอข้าวโพดประมาณสี่เกือบห้าพัน
โอ้ครับ
แปลงสองคู่นี่
ใช้พื้นที่นี่บ่หลายเนาะพ่อเนาะ
อืมบ่หลาย
โอ้แต่ว่าก็สร้างรายได้บ่ธรรมดาเด้อครับพี่น้องไอ้ถั่วลิสงมีจักสายพันธุ์เนาะพ่ออยู่นี่
ตัวนี้มันจะเป็นตัวเขาเอิ้นว่าเจดีย์คู
เจดีคู่ป๊าดหน่วยไม่ใหญ่แต่บ่นี่
อืมซ้ำความนิ้วมือคนแล้วเนี่ยโลด
สุดยอดเลยครับนี่ป๊าดหน่วยใหญ่บัดนี้บ่พ่อ
เออซ้ำนิ้วมือ นี่สิ เบิ่งอันกับกับนิ้วมือมันเป็นจังได
ป๊า ดครับ อืม
เพิ่นเพิ่นสิใหญ่กว่านิ้วมือ แต่ว่านี่คือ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 ธรรมดาธรรมดานี่
ตัวนี้ก็อีกสายพันธุ์หนึ่งบ่พ่อ
นี่สายพันธุ์สายพันธุ์นี่คือที่เขาคั่วคั่วส่งร้านค้านี่นะ
อ๋อครับ ครับสำหรับขัว
นั่นนี่ เออคั่วคั่วแห้งส่งร้านค้าที่ว่าถุงละ
อืม
ถุงละห้าบาทนั่น
ครับ
ข่อยเอามาเพราะว่าหยังเกิดข่อยขายบ่ได้ข่อยก็สิเก็บแห้งขายส่งร้านค้า
ครับ
แต่ถ้าเอาบักสามขอสี่ขอมามันขายบ่ได้
อืมถ้ารุ่น
ขายได้แต่สดอย่างเดียว
ครับ
เออ ปัญหาของมันอยู่ตรงนั้น
แล้ววิธีการเตรียมแปลงการปลูกให้เฮ็ดจั่งใดเนี่ยพ่อ
การเตรียมแปลงการปลูกก็นี่แหละคือแปลงแบบนี้มาในการปลูกเขาต้องปลูกอันนี้ก่อนปลูกถั่วดินก่อน
เริ่มต้น ครับ
เพราะว่าเขาลงถั่วดิน มันออกออกดอกว่าง่ายคือเดือนหนึงนั่นแหละรถตีเดือนหนึงไปถั่วดินเดือนหนึงมันจะออกดอก
ครับ
ออกดอกเขาจะก็ปลูกข้าวโพดได้หรอกเพราะว่าเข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 าบอกบอกร่องไว้แล้วว่าร่องตัวช่องว่างตัวนี้ต้องปลูกข้าวโพดนะช่องว่างตัวนี้ต้องปลูกถั่วดินแล้วเขาเขาก็บอกบอกร่องไว้เลย
อืม ครับ ครับ ก็คือเราเฮ็ดช่องว่างไว้เพื่อเขาไว้แล้ว
เออเพื่อเรียบร้อย
ครับโอ้ครับ
ข้าวโพดก็ ปลูกหลุมละสองเมตร
หลุมละสองเมตร
หลุมละสองใน
แล้วละ ระยะห่าง
ระยะห่างก็ประมาณเจ็ดสิบเซน
เจ็ดสิบเซนนี่บ่พ่อ
เออถึงแปดสิบเต็มที่
โอ้ระยะห่างของต้นข้าวโพดเนี่ย
ระยะห่างตรงเนี้ย แปดสิบยังสูงสุด
อืมครับ
ที่จริงขยับมาอีกก็ได้มันบ่เกี่ยวกันได้ว่าขยับมาอีกมันสิเป็นหัวบ่เป็นคือเก่า
อืม ครับเพิ่นบ่แย่งเพิ่นบ่แย่งปุ๋ยกันบ่พ่อจั่งซี้
เพียงแต่ว่า คือปุ๋ยใส่หว่านเลยตัว
หว่านไว้เลย
เออหว่านเลยเพราะว่าเขากำจัดหญ้าแล้ว
ครับ
ถ้าท่านท่านท่านถึงไปหยอดเขากำจัดหญ้าบ่ได้เด้เขาต้องกำจัด เอาหญ้าออกให้ดีเขาหว่านอย่างเดียวหว่านธรรมดาแค่อ้อยๆธรรมดา
ครับคือเราหว่านเทื่อเดียวนี่ได้กินทั้งสองพืชเลย
ก็ เออในสองผืนเลย
โอ้ประหยัดปุ๋ยไปอีก
แต่บอกเลยว่าแปลงตัวนี้สิถั่วลิสงแปลงนี้สิได้หลายกว่าแปลงนี้
ครับ ครับ
เพราะว่าแปลงนี้มันได้ตีตีหน้าดินน้อยหนึ่งแปลงนี้บ่ได้ตีมันก็เลยเป็นแบบนี้
ครับ ครับ
มันก็เลยบ่งาม จริงๆแล้วเฮ็ดสวน เขาต้องเฮ็ดปูกระดาษเด้เพราะยังไง
ครับ
พื้นผ้า
อืม
ถ้ามันเสมอน่ะทุกอย่างว่าจะ perfect
ครับ เวลาให้น้ำเราก็ให้ไปพร้อมกันเลยบ่พ่อ
ทีเดียว
ให้เที่ยเดียวพร้อมกันทั้งข้าวโพดทั้งถั่วลิสง
เออก็หด ตัวที่สองก็ทีเดียวแล้วโลด
โอ้ ครับ
อันนี้จะถอนเอาได้เศร้าหายน้ำ
ประหยัดน้ำไปอีก
อืม
แบบหนึ่งเนาะพ่อเนาะ ใครก็เราไปแยกแปลงปลูกเนาะครับเนาะ
เอาต้องลองจะแยกแปลงปลูกเจ้าก็ไปหดอีกแปลงหนึง
ครับ อืม
เวลาเจ้ากระถิ่มไปอีก
เสียเวลาไปอีก
เสียเวลาไปอีก
เสียน้ำเสียปุ๋ย
เออ
ครับ
ก็หดนี่ก็ตัวนี้มันก็ไล่ไล่หนึ่งงาน
นี่ พอเราใส่น้ำกันเลยเนาะครับเนาะ
ไล่หนึ่งงานนี่ก็ใช้เวลาตีสามฮอดเจ็ดโมงเช้า
ครับ ใส่สายยางนี่บ่พ่อ
ครับ ปามท่านพุ่นฮะ
อืม เอาสายยางเรานี่บ่ครับลากเราโอ้
ใส่สายยาง
ครับ
ถ้าเฮาถ้าเฮ็ดเป็นพื้นผ้าดีๆมันก็บ่เปลืองน้ำเด้
ครับ
เพราะว่าเฮาหดน่ะมันมันอิ่มบัดนี้มันถ้าเฮาหดน่ะมันสาน้ำนี้เฮาก็ต้องใส่หดโดนจักหน่อยนั่นน่ะมันข้อดีข้อเสียมีจังซั่น
ครับ เริ่มแรกนี่เราหยอดเมล็ดบ่พ่อ ถั่วลิสงนี่เวลาเราปลูก
อืมเริ่มแรกเขาหยอดมาในก่อน
อืม
ถ้าถ้ายามแล้งนี่จะแนะนำให้หยอดสามเม็ดเด้อสูงสุด
สามเม็ด
สามเม็ดต่อหลุม
ครับ
บัดทีนี้ถ้ายามฝนเนี่ยบ่เกินเม็ดหนึ่งถึงสองเม็ดต่อหลุม
ครับ
เพราะว่ายามฝนเนี่ยเขาจะบ่เป็นแบบนี้
ครับ เราได้รองขี้ไก่อยู่บ่พ่อก่อนเราปลูก
บ่ได้ห้องหยังเลย
คือ คือเตรียมแปลง
คือคือ
ปั่น แล้วก็ปลูกเลย
เขาเขาเขาแทงบ่ได้นี่มา
ครับ
มันก็แห้งซื่อแต่ยามฝนมันมันได้มาเบิดได้หลายกว่านี้ยามฝนนั่นน่ะ
อืมครับ วันนี้
เป็นซั่น
ปุ๋ยเราใส่สูตรใดพ่อหลังจากปลูกแล้วบัด
ปุ๋ยใส่สูตรใดข้อยใส่ตัวเดียวตลอดใส่มงกุฎ
ปุ๋ยตรามงกุฎเนาะครับเนาะ
ปุ๋ยตามมงกุฎปุ๋ยมงกุฎนี่มันจะมันจะแห้งกว่ากระต่าย
ครับ
มันจะแห้งกว่ากระต่ายอยู่นิดนึงบ่เชื่อพี่น้องไปลองพิสูจน์เบิ่งเด้อข้อยเป็นคนมักลองพิสูจน์ว่าอันนั้นอันนี้ปุ๋ยมงกุฎนี่
ครับ เราใส่เราใส่สูตรเดียวตั้งแต่แรกจนเก็บเกี่ยวเลยบ่พ่อ
ตลอด
อืม บ่ บ่ บ่ได้ บ่ได้แยกสูตรเนาะครับเนาะ
อืมบ่ได้แยกสูตรใส่สิบห้า สิบห้ามงกุฎ
สิบห้าสิบห้า
เออสิบห้ามงกุฎอย่างเดียว
ตั้งแต่แรก จนเก็บเกี่ยว
เออแต่ว่ามันมันมันสิมันสิมันสิเปลี่ยนสูตรตั้งแต่พวกบักแตงบักถั่ว
ครับ อ
แตงบักถั่วนี่เปืลี่ยนสูตร
ม ตัวนี้เพิ่นมีโรคแมลงหลายอยู่บ่พ่อ เว้าถึงถั่วลิสงนี่
มันมันได้ฉีดยาควบนำกันมันก็บ่บ่ค่อยมีปานใดเพราะว่า
อืม
ฉีดยาตัวนี้ฉีดยาบักถั่วมันมันก็นี่เพราะว่าเป็นหนอนหนังเหนียว
ครับ
รู้สึกว่าอาทิตย์สองอาทิตย์ละครั้ง
ครับ
นี่อาทิตย์หน้าก็สิฉีดอีกเพราะว่ามันจะมีบางไอ้ตัวอ่อนมาแทงนี่อีกเด้อบัดนี้
อืมมาแทงกินยอดมันนี่บ่ครับ
ระวังให้ดีตัวอ่อนแทงเข้าไปข้างในเออแทงเข้าไปในก้านดอกนี่
อืม แต่ว่าเราฉีด เราฉีดเที่ยเดียวมันก็สิถูกเทิงบักถั่วเทิงข้าวโพด
เออมันมันไปทีเดียวไปนอนประหยัดยาอีก
โอ้ ประหยัดยาไปอีก โอ้ ครับ
ยาเนี่ยยาใส่ก็คือยาทั่วไปคือทั้งสวนใส่ใส่สูตรเดียวกันหมดเลยยา
สุดยอดเลยนะครับ ครับ
บ่ได้ใส่สูตรอื่น
ยาแนวใดเนาะพ่อบอกพี่น้อง เอฟ ซี เราเนี่ย
ยาก็ยาบ่แพงดอกแค่ถ้าเฮาฉีดหนอนเนี่ยเฮาจะใส่พวก
อืม
ถ้าอาบาเมกตินนี่ก็อาบาเมกตินต้องใส่แค่กลุ่มหกเลยอย่าไปใส่กลุ่มอื่น
ครับ
ใส่กลุ่มอื่นมันอันตราย
อืมอะบาเมกติน
เบิ่งนะครับมันจะบอกกลุ่มหก
มันจะบอกกลุ่มบ่
ถ้าเจ้าแต่แต่เจ้าบ่ใส่อาเมกอาเมกตินเจ้าก็ใส่ทีวีหาเพราะมันยาตัวเดียวกัน
ครับ อ
ทีวีหาจะเป็นผง
ืม ถ้า วี ห้า
เออทีวีหาจะเป็นผง
ครับ
ที่จริงก็อาบาเมกตินนี่กันนั่นน่ะ
ครับ
เออมันใส่ตัวเดียวกันได้เพราะมันยาตัวเดียวกันใส่ผงหรือใส่น้ำก็แค่นั้นถ้าจะไปใส่รุ่นแพงๆมันก็มันก็แพง
อืม ครับ
บ่จำเป็น
แต่ว่าเราเราคือสวนพ่อเนี่ยเอาแต่ยาเถือกแต่ว่าก็ได้ผลดีเนาะพ่อเนาะ
อืม แต่ยาถือ
ครับ ถั่วลิสงนี่เราปลูกห่างปานใดเนาะพ่อนี่
ก็ประมาณสี่สิบ
ประมาณสี่สิบเซนเนาะ
สี่สิบถึงห้าสิบเออสี่สิบถึงห้าสิบประมาณสี่สิบห้าสิบ
ก็คือ ระยะนี้คือพอดีเลยแม่นบ่พ่อ
ที่ที่ก็ได้ที่กว่านี้ก็ได้
ที่กว่านี้ก็ได้
เออที่กว่านี้ก็ได้ไอ้เพิ่นว่าง่าย
ครับ อ
สามสิบนี่เพิ่นืเกิดมาชนกันก็ได้จังซี่นะแต่ว่าข่อยข่อยบ่มีหยังดอกข่อยบอกตรงเลยข่อยปลูกหลายข่อยก็เมื่อยถอนข่อยเลยเอาจังซี่
ม ครับ ครับอืม ครับ
เออข่อยข่อยว่าข่อยเมื่อยถอนก็เลยบอกกับยาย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 สิปลูกหลายแต่ยายเอาแค่นี้ก็พอ
ปลูกฮอด ข้าวโพดเป็นข้าวโพดสายพันธุ์หยังเนาะพ่อนี่ที่พ่อปลูก
อันนี้มันสอนแดง
สอนแดง
เหนียวขาว
เป็นเป็นพันธุ์ข้าวเหนียวเนาะครับเนาะ
มันพันธุ์ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวขาว
ถามว่าต้นที่เตี้ยน้อยๆสิย่
สำหรับต้มเนาะ
ย่ย่เป็นย่เป็นฟักอะโอ้พี่น้องเอ้ยบ่น้อยๆเด้นี่
อืม
มันมันมันอยู่ที่ว่าเฮาฮู้จักว่าต้นเตี้ยต้นต่ำเฮาสิกระแทกอันใดเดี๋ยวเฮาใส่ปุ๋ยกระแทกเอามันก็สิบ่เริ่มรุ่นแขนเบิดนี่รุ่นนี้
สำหรับ ครับ อืม ครับ อืม
รุ่นแขนเบิดได้เห็นต่ำๆนี่บ่จำเป็นต้องต้นสูงขนาดท่วมหัวจังซี่กับต้นจังซี่นี่ซ้ำกันนี่ฟักนี่นี่
อืม ฟักนี่ซ้ำกัน
เออฟังซ้ำกันบ่เชื่อก็เอาไม้ใหม่ก็จังมาทายเบิ่งอีกก็ได้ก็กล้าท้าทายไปน่ะคันบ่ซ้ำกันนี่ก็
โอ้ ครับ เออ
สิให้กินซื่อๆนี่
ครับ
เออนี่ต้นนี้ก็ก็สองต้นนี่ออกมาก็ซ้ำกับต้นสูงๆสิละ
พ่อมีสูตรยาสูตรฮอร์โมนแนวใดเนาะครับพ่อในการฉีดดูแลสวน
ก็คือคือใส่ตัวตัวเดียวกันกับตัวบักถั่วดกนั่นน่ะ
อืม กับสูตรถั่วดกเนาะครับเนาะ
กับถั่วถั่วดกคือเฮาอยากให้มันป่วย
พี่น้องเข้าไปเบิ่ง เราดูแลอย่าให้เขาป่วย
บ่ได้ใส่หลายเด้เนี่ยถังสีอันน้อยๆรุ่นน้อยแม่นบ่
ครับ
ใส่เทื่อละเครื่องถังสีเบิดทั้งแปลงนี่กี่ไร่หนึ่งแค่นั้น
อืม แล้วก็ฉีดทับไปเลยได้
บ่บ่แล้วเฮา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 พอเฮาหว่านปุ๋ยได้สองมื้อแม่นบ่ล่ะ
ครับ
สองมื้อมาเฮาจึงให้ฮอร์โมนเข้าไปจักหน่อยเฮาบ่แทเบิ่งสีบ่คือเฮาก็เอาฮอร์โมนเข้าไปื
อ ม แล้วก็อัดฮอร์โมนเข้าไปอีก
เอาฮอร์โมนเข้าไปพร้อมกับยาหั่นล่ะ
ครับ
แค่นั้นมันบ่มีมากมาย
โอ้ สุดยอดเลยแนว
ฉีดยาก็บ่ได้ฉีดว่าเอาซะจนดันปืดๆเพียงแต่ว่าแค่เป็นน้ำยาฉีดพอปี๊ดๆๆแค่มันลาดเปียกก็พอแค่นั้น
ครับ สุดยอดเด้อครับพี่น้อง เตรียมแปลงเที่ยเดียวได้พืชสองอย่าง
วิธีปลูกก็คือคือบอกหั่นล่ะบักถั่วนี่เฮาปลูกให้มันจนเห็นดอกซะก่อนเฮาจังปลูกข้าวโพด
อืม จนขึ้นเห็นดอก
อืมบัดนี้พื้นที่น่ะจะให้ดีถ้าถ้าจะให้ดีกว่านี้คือต้องปรับให้มันเสมอเป็นพื้นผา
ครับ เป็น เป็นเรียบๆไปเลยบ่พ่อ
เอ้ยเรียบไปเลยเสมอก็ได้อย่าให้มีตัวต่ำตัวสูง
อืม
อันนี้ขอบอกเลยว่าเต็มร้อยแต่ที่นี่มันเป็นจังซี่บ่อนสูงบ่อนต่ำบ่อนโน้นมันปรับบ่ได้
ครับ ครับ
ฝนตกโลดลงบ่ได้
ครับ
ปัญหามันขึ้นก็เลยเอาไปตามนั้นแล้วตามเรื่อง
ในในถั่วอีพ่อเดี๋ยวนี้ช่วงนี้มีขายแล้วเนาะพ่อเนาะ ถ้าพี่น้องเฮาผ่านไปผ่านมาอยากได้ในถั่ว
เออส่วน
สดๆจากสวนนี่ไปกิน เขามาสวนนี่ก็ได้เลยแม่นบ่พ่อเริ่มลกขายแล้วบ่
มาส่วนนี้ช่วงนี้เดือนนี้
เริ่มถอนขายแล้ว พี่พ่อขายยังไงเนาะพ่อทุกในถั่วนี่ถ้าพี่น้องเฮาอยากได้
ขายดิบก็ขายกิโลสามสิบ
โอ้กิโลละสามสิบบาทเด้อครับพี่น้องเมา เมาสดๆอยู่สวนเนาะครับพี่น้องเนี่ย
สามสิบ
ครับ
<coughs> แต่ว่า
ฝากเบอร์โทรหน่อยพ่อถ้าพี่น้องเฮาอยากโทรสอบถามว่า อยากได้ไปต้มจังซี่นะครับพี่น้องบ้านไกลเลียนเคียง
เอ้า มัน บอกตรงๆเลย เฉพาะรายใบแกลิเคียงนี่มันก็บ่พอกินเลยแต่ละงวดแต่ละยังแต่ข้าวโพดยังบ่พอกินเลย
อืม อืม
เออของอยู่นี่
บ่พอขาย
ของอยู่นี่มันบ่พอขายจักเทื่อ
ครับ
บ่พอบ่พอคนกิน
มันสามารถเอาไปเฮ็ดแนวได้เฮ็ดเฮ็ดพันธุ์ต่ออีกได้อยู่บ่พ่อ
ข้าวโพด
ไอ้ในถั่วนะครับ
ก็พันธุ์เก่าตัวนี้
อืมเฮาเก็บพันธุ์แล้วก็ไปปลูกปีหน้าได้อีก
เก็บพันธุ์น่ะเขาตากแดดไว้ปลูก
โอ้
นี่มันแห้งแทงบ่ได้มันก็ได้แต่แค่โคนนี่ข้อยถึงแนะนำว่า
ครับ
ให้ปลูกหลุมละ สองถึงสามเมตร
โอ้คือเพิ่นแทงมาลักษณะนี้ก็คือเพิ่นเพิ่นเพิ่นพร้อมสิเป็นหัวแม่นบ่คันเพิ่นลงดินได้
มันแทงมันลงบ่ได้มันแห้ง ถ้าเออบ่แล้วถ้าถ้ายามฝนนี่หนึ่งเวลาเราให้น้ำมันก็น้ำมันก็บ่ตี
อืม ครับ
เออนี่เฮาให้น้ำน้ำไปตีเพิ่มมามันก็เลยทำให้เกสรตัวนี้มัน
ครับ
มันบ่ได้เรื่อง
โอ้ครับ
ก็คือน้ำน้ำฝนมาปุ๊บเข้ากองลงมาปุ๊บมันก็ได้ความชื้นมันก็แทงเลย
ครับ
เพราะว่ามันบ่มีตัวใดมามามางามางามมันพี่ห้อยยามฝนนี่ บางคนปลูกฝนโอ้ยแต่ละเงานี่ยกถ้าจะบ่ขึ้นผู้ใด
ครับ
เออ
อืม
อันนี้ยามแล้งเขาได้เฉพาะยามแล้งนี่ มันบ่ได้เกี่ยวกับอันนี้มันก็มันก็มีหัวตึงเต็มที่ก็มีคือกัน
ครับ
ที่เขาบอกว่า
โอ้
ใส่อิหยังก่อนไอ้ผู้ใดดอกผู้ใดดานข่อยบ่ใส่ข่อยสีดเอา
ครับ
ก็แค่นี้
อืม
เนี่ยก็ไม่แค่นี้
ครับ
ผลใหญ่ก็แค่นี้อะพันนี่ แต่ว่าเรื่องแนนนี่บ่ต้องถามถึงนี่บีบนี่ต้องใส่สองมือสองมือบีบ มือเดียวบีบบ่แตก
แน่นนี่แห้งบ่พ่อ
แนนคากนี่นี่นี่เนี่ยใส่สองมือนี่นึงจึงจะออก
โอ้เต็มพะโล้ได้พอเนาะ
พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
โอ้ยครับ
เนี่ยจังซี่ บักเจดีคู่มันจังซี่มันเจดีคู่ฮอดกัน
เต็มหน่อยดีแห้งครับพี่น้อง
เจดีคู่ฮอดฮอดหั่น คือหนึ่งหัวมันกันมันย้ายเราไปแล้วสิตอนน่ะ
ดีดีคู่
เขาบอกว่าเจดีคู่เขาก็คู่ของเขา
เอา ครับ
นี่เขาปลูกที่ที่จริงๆก็ได้บ่เกี่ยวกันมันก็ได้หัวคือกันเห็นบ่ปลูกที่ที่ นี่
อืม
มันมันมันคือตัวนี้มันมันมันถึงน้ำอยู่ตลอดมันบ่มีเวลาแห้งมันก็เลยจังซี่
ครับโอ
นี่น่ะหน่วยมัน้
ยขาวจนพูนงามครับเดี๋ยวนี้
อืมระหว่างนิ้วมือกับบักอันนี้ก็คือว่าเนี่ยเบิ่งเอา
ใหญ่แห้งเนาะพ่อเนาะ
นี่ปอกก็ง่ายมัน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 
ครับ
ตัวนั้นมันอยากหยาบ
รสชาติเป็นจั่งใดเตอะ
ตัวนี้จะหวาน
ของส ของสายสองสายพันธุ์
<coughs> ตัวนี้จะหวาน
ครับ
แต่ตัวนั้นจะมัน
ตัวนั้นจะเหมาะแก่การอั่นตากแห้งคั่วเนาะ
อืมอันนี้ก็เขาบ่บ่มีผู้ใดไปขายในตลาดคันไปใส่ถุงน้อยๆมันก็สิได้แค่นี้ห้าบาทใครสิซื้อเอ้า
ครับ อืม ครับ
คันตัวนั้นมันหลายๆเนี่ยบัดนี้
แม่นครับ
น้อยๆมันขอเสียตัวบัดที่นี่เรื่องเนียนก็บีบสองนิ้วตั้งแต่คือกัน
อืม ครับ
พูดน่ะ
โอ้ครับ
ฟังเสียงที พูดน่ะแน่จริงๆคือกัน
เต็มดีคือครับ
เออ
เต็มดีคือกันเนาะพ่อเนาะ
เออแต่ว่ารสชาติตัวนี้จะหวาน
ครับ
อืมบ่มัน
ครับสิบ่สิ
มันมันพ่อพ่อพ่อปลาแหลมปลาแหลม
สิบ่มันสู้ตัวนั้น
อืมสูงบ่มันตัวนั้น
ครับ
เป็นซั่น
ครับคลิปนี้ก็หวังว่าสิเป็นประโยชน์กับพี่น้องที่กำลังเฮ็ดหั้วเฮ็ดสวนบ่น้อยก็หลายล่ะครับพี่น้องคลิปนี้ผมบ่าวเฉดครับคุณพ่อแอดเนาะครับเนาะ
อืม อืม
ก็ขอลานะครับพี่น้องสวัสดีครับ
คันยี่สิบบาทแต่เจ้าสิไปไปเจ้าสิ